15 บาทเองเหรอ มาจัดเลยนะจริง คือแม่งดีจัดอะถ้ามาแบบเนี้ยได้อะ โอ้โหแล้ว combo ดูดิแล้วแม่ง combo ไหลดูดิคุณดู อุ้ยแม่งไหลสวยจัด เฮ้ย377 บาทมา โอ้โห combo แม่งไหลสวยจัดคนดูเช็ดขี้565 บาท โอ้โหอะไรมันจะดีขนาดนี้ เจโลก็กราบสวีดัสสวัสดีคนได้ที่มาซื้อลำไยนอกโลกกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมแคสเตอร์เกมเมอร์นะทุกคนก็วันนี้มาอยู่เกม Jurassic Kingdom กันนะทุกคน หรือว่าอาณาจักรจูราสสิกนะทุกคนก็มา ลุยกันเลยแล้วกันก็มากันงบ 6,557 บาทนะคุณก็มาต่องบนี้กันเลยนะจ๊ะ เปิดมาก็ขอ bet สัก5 บาทก่อนเลยนะกัน ล้างเกลือก่อนเส้นหมุนไป โอเค ล้างเกลือผมไม่เอาเกลือนะพี่ขอเงินได้ไหมแม่งล้างเกลือได้เกลือตลอดแบบนี้ก็ไม่ไหวเด้อ อาชีพหาย โอ้โห เกิดไปบุยเกิดไปเปล่าเกิดไปเปล่าพี่ชาย แบบนี้ไม่เอานะแบบนี้ไม่ไหวนะจ๊ะแล้วยังไง scatter ลงอะเปล่าเช็ดเค อ้าวไม่ลงเอ้ยมีหวัง ยังมีหวังอยู่ยังไง มาเลยเปล่าพี่ชาย โอ้ยเช็ดเคลงเฉย มาว่ะ ลงเฉยเปิดมาแม่งลงเลยว่ะเช็ดเคแต่แม่ง มาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า เฮ้ยมันต้องได้อยู่แล้วสิระดับนี้แล้วจริงว่าก็ดูโอ้โหคือแม่งจะไม่ได้ไม่ได้อ่ะ27 บาทแล้ว combo หราเปล่า แม่งไม่ไหลชิบหาย ชิบหายแม่งไม่ไหลก็ดู ไหลหน่อยก็ได้มั้ง โอ้โหแล้วตัวเขียวแม่งมาแต่ไม่ได้ได้ไงวะ โอ้โหแห้งอยู่นะจริง แห้งจัดเลย แล้วบวกอีกหนึ่งยังไง เช็ดเคโคเจ็ดมาวะ ไหมวะน่ะโอ้โหเกินไปป่ะน่ะ เกินไปนะถ้าจะไม่มานี่คือเกินไปแล้วจริง โอ้โหมาหน่อยก็ได้มั้ง รุ่นนี้คือมันต้องมาแล้วจริงวันแล้วบวกอีกหนึ่งสวยๆมาว่ะ ดูทรงแล้วน่าจะมาคนดูเชื่อผมดิ มาผมว่ามาชัวร์ นี่ไงมาแล้ว45 บาท อย่างคมคนดูเขาคิดเอาเองว่า450 บาทหรือเปล่าวะเช็ดเค45 บาทนะ โว้ยแม่งแห้งเกินไอสัตว์ โอ้โห ไม่อยากซื้อเลยอะไรนอกกันสัก30หมดร้อยยาวๆแล้วกันโอเค เอาแล้วเปิดมา scatter ลงเหรอเช็ดเค มาเฉย คือมึงมาก็แจกหน่อยนะ มาไม่แจกกูไม่เอาเด้อ โอ้โห อาจิพาย มาดูกันว่าแม่งจะแจกกับเราหรือเปล่า โอ้โหคือแม่งต้องแจกเราหน่อยแล้วแหละ ใช่ปะ มันจะไม่แจกคือไม่ได้อะเอาจริงดิ โอ้โหไม่มาเลยเหรอ เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า อีกห้าหมุนใครมันจะมารู้ท้ายประโยชน์จะมีอยู่จริงก็ได้ สำหรับเกมเนี้ยนะโอ้โหคือท้ายประโยชน์ต้องมีอยู่แล้ว ท้ายประโยชน์มันต้องมีอยู่แล้วจริงมั้ยคุณดูโอ้โหแม่งลงเฉยแบบเนี้ย คูณ6ไป พูดได้อย่างน้อยเอาจริงอะ แม่งฟรีเกมไม่ได้อย่างน้อยแล้วคุณดู โอ้ยเกิดไปเปล่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มคุณเปรตไปอีกเอ้ยมาเปล่าไม่มา ไอ้เช็ดเคแล้วบอกอีกหนึ่งว่าเช็ด ต้องมาหน่อยสิแบบเนี้ยท้ายพายุอะพี่เข้าใจปะ โอ้โหแม่งจะไม่มาเลยไม่ได้นะจริงปะ โอ้โหไอ้สลัดเอ้ย ยังไงมาเปล่า แล้วบวกอีกหนึ่ง เช็ดเค โอ้โหมาจัด หรือเปล่าเอาเรื่องไหมไม่เอาเรื่องไอ้เหี้ยท้ายพายุไม่มีไม่แต่ท้ายมาลานะพี่โอ้โห ภาระล้วนๆท้ายเนี่ย มาว่าโอเคหน่อยมา27 บาทยังไงไหมกระเป๋าเช็ดใช่เคแล้วคอมโบไหลสวยไปแต่5 บาทมา ไหลไปพี่ อุ้ยได้ไหลหน่อยคือดีนะเกมนะ แม่งได้ไหลหน่อยหนึ่งแม่งไปยาวเลยอะเช็ด แล้วไหวไหมตนได้อยู่เคหน่อย90 บาทแล้วอุ้ยไหว3ตัวเช็ด131 บาทแล้วคอมโบไหลยังสวยรอบนี้เช็ดเค โอ้โหไหลสวยจัด406 บาทว่ะคนดู มาสวยแม่งดอกเดียวมาสวยเลยจริงปะ ไอ้เช็ดกี้มาจัดว่ะ เอาเรื่องแบบเนี้ยไม่กระเป๋าโอ้ยยังไง แล้วมาเปล่าเคหน่อยมา48 บาทจ้ะ ยังไงคิว15 บาทจริงเหรอ มาจัดเลยนะจริง คือแม่งดีจัดอะถ้ามาแบบเนี้ยได้อะโอ้โหแล้วคอมโบดูดิแล้วแม่งคอมโบหลายดูดิคุณดู อุ้ยแม่งหลายสวยจัด เฮ้ย377 บาทมา โอ้โหคอมโบแม่งหลายสวยจัดคนดูเช็ดขี้565 บาท โอ้โหอะไรมันจะดีขนาดนี้ มาจัดว่ะเชียด โอ้โห ของน้อยอย่างงี้สิไม่กระเป๋าขอสักดอกได้ไหมจ๊ะ ขอสักคอมโบหน่อยได้ไหม ต้องมาอีกหน่อยละล่ะ ยังไง แล้วมาเคหน่วย12 บาทหรอ มาโอ้โหตอนนี้กูได้หมดอ่ะมาดิ คอมโบอะไรโอ้โหมันเหมือนจะได้น้อยเลยว่ะ แม่งเหมือนจะไม่ค่อยมาแล้วว่ะคุณดูแต่ก็ได้อยู่อะคอมโบแม่งไหลคือแม่งไหลยาวเลยนะเกมเนี้ย โอ้โหดูดิแม่งไหลยาวจัดและสวยจัดดีแบบเนี้ยโอ้โหเท่าไหร่366 บาทเช็ดขี้ เอาเรื่องว่ะ ฟรีเกมเกมนี้ไม่แจกก็จริงนะแต่แม่งคอมโบไหลสวยจัดโอ้โหแม่งไม่มาละ เฮ้ยมันเริ่มไม่มาแล้วว่ะคนดู มันเริ่มไม่มาแล้วเหรอโอ้โห งั้นก็คลิปนี้ดูโซนต้องหนีมาแล้วแหละคนดูเนาะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วก็รอเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย